ครับ วันนี้ Pnot channel ก็จะมาสอนการสร้างเพลย์ลิสต์นะครับ หรือการดูเพลย์ลิสต์เพลงของเครือเพชรลำเพลินนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือเราจะไปดูที่ช่องหมอลำเพชรลำเพลินโดยตรงเลยนะครับ แบบที่สองก็คือเราจะแชร์มาสร้างเพลย์ลิสต์ในช่องของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ปั่นยอดวิวของเพลงในเครือหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เราก็มาดูแบบที่หนึ่งนะครับ เราก็กดที่ช่องค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็กดเข้าช่องหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วเราก็มาที่เพลย์ลิสต์นะครับ ช่องหมอลำเพชรลำเพลินก็ทำไว้แล้วนะครับ ชื่อเพลย์ลิสต์ก็คือเพลงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ในเครือของหมอลำเพชรลำเพลินก็มีอยู่สามเพลงนะครับ มีบ่ป๋าจักเทือ หอบฝันข้ามโขง กราบพ่อแลลูกแพ้รักก็จะออกในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็จะขึ้นในห้องนี้เลยนะครับ ในเพลย์ลิสต์ของเพลงของหมอลำเพชรลำเพลินเลยนะครับ อันนี้จะคือรูปแบบแรกนะครับ ขั้นตอนการดูเราก็ง่ายๆครับ ก็กดที่เพลงไปเลยครับ
เมื่อ
จากนั้นนะครับ เราก็มากดตรงลูกศรที่เป็นลูกศรชี้กลับไปกลับมานะครับ ก็คือจะเป็นเพลง เวลาเราเปิดเพลงมันจะวนลูปกันนะครับ หากจบเพลงบ่ป๋าจักเทือ แล้วก็จะขึ้นเพลงหอบฝันข้ามโขงต่อนะครับ หอบฝันข้ามโขงจบก็จะมาขึ้นกราบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับ ก็จะวนลูปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแบบวิธีแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีที่สองนะครับ เป็นการแชร์เพลงไปที่เพลย์ลิสต์ในช่องของเรานะครับ ก็คือคนที่ติดตามเราหรือคนที่มาเห็นก็จะได้เข้าไปชมในเพลย์ลิสต์ของเราได้ด้วยครับ วิธีก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์เพลงไปเลยนะครับ เช่นเพลงแรกหอบฝันข้ามโขง เราก็พิมพ์ไปครับ แล้วก็จะขึ้นเพลงมาเป็นหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ แล้วก็กดจุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่บันทึกไปยังเพลย์ลิสต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ของบางคนก็จะยังไม่มีเพลย์ลิสต์แบบนี้นะครับ เราก็มากดที่เพลย์ลิสต์ใหม่นะครับ ตรงบวก แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ ว่าเราจะเอาชื่ออะไรนะครับ ของผมก็จะเป็นรวมเพลงครับ หนึ่ง แล้วตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับ เปลี่ยนเป็นสาธารณะเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาติดตามช่องเราหรือเดินผ่านช่องเราได้เห็นนะครับ ได้เห็นเพลย์ลิสต์เราว่าเราสร้างเพลงไว้ให้เขาได้เข้ามาเห็นครับ ถ้าหากตั้งส่วนตัวเราก็จะเห็นคนเดียวนะครับ เจ้าของช่องเห็นคนเดียว จากนั้นเราก็กดสร้างครับ เพลงหอบฝันข้ามโขงก็จะไปอยู่ในเพลย์ลิสต์ของเราแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปหาเพลงใหม่นะครับ กราบพ่อแลลูกแพ้รัก เราก็เพิ่มกดเพิ่มไปเลยนะครับ ตอนนี้เพลงเต็มยังไม่ออกนะครับ ออกแค่ทีเซอร์นะครับ ตอนนี้ ทีเซอร์เพลงนะครับ หนึ่งนาทียี่สิบวิ เราก็มากดเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเลย จุดไข่ปลาสามจุด เพิ่มไปยังเพลย์ลิสต์ ก็มาที่เพลย์ลิสต์ที่เราสร้างนะครับ รวมเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปเลย แล้วก็กดที่หน้าว่างนะครับ ก็ไปแล้วครับ จากนั้นเพลงที่สามนะครับ เราก็มาที่เพลงบ่ป๋าจักเทือของแม่พรอภิรดีนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ค้นหาบ่ป๋าจักเทือ เจอเพลงแล้วเราก็กดจุดไข่ปลาสามจุดนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเพลงบ่ป๋าจักเทืออยู่ในช่องของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ จากนั้นเราก็บันทึกไปยังเพลย์ลิสต์ครับ เราก็ไปที่รวมเพลงหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไปที่รวมเพลงหนึ่ง แล้วก็กดช่องว่างหน้าจอที่ไหนก็ได้ครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ ได้ทุกเพลงแล้วนะครับในเพลย์ลิสต์ของเรา วิธีการดูเพลงในเพลย์ลิสต์ของเรานะครับ เราก็นะมาที่หน้าช่องของเราเลยนะครับ แล้วก็มาที่ช่องของคุณครับ จากนั้นเราก็มาที่เพลย์ลิสต์ในช่องของเรานะครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเหมือนกันกับช่องใหญ่นะครับ เหมือนกันกับช่องของหมอลำเพชรลำเพลินเลยครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ วิธีการดูก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันกับที่เราไปทำอยู่ในช่องของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ วิธีการดู แล้วก็กดเข้าไปในเพลงเลย จากนั้นนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ กดลูกศรที่เป็นลูกศรไปกลับนะครับ เพราะว่าเวลาเพลงเล่นจบแล้ว เพลงใหม่ก็จะได้ขึ้นนะครับ เราก็จะทำประมาณนี้แหละครับ กันในการสร้างเพลย์ลิสต์ แล้วก็วิธีการปั่นวิวที่ถูกต้องนะครับ ห้ามฟังเพลงเดิมหรือวิดีโอเดิมซ้ำนะครับ แบบว่าฟังจบแล้วกลับไปฟังใหม่ อันนี้ยอดวิวจะไม่ขึ้นนะครับ แนะนำก็คืออยากให้ฟังเพลงจบแล้วก็ไปดูวิดีโออื่น ดูเพลงอื่นครับ แบบสลับไปสลับมาแบบนี้ครับ ก็เลยมาแนะนำในการสร้างเพลย์ลิสต์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปั่นยอดวิวไปด้วยกันทั้ง สาม เพลงเลยครับ แล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของส่วนตัวนะครับว่าจะชอบแบบไหนครับ แบบวิธีที่ หนึ่ง ที่ไปดูในเพลย์ลิสต์ของหมอลำเพชรลำเพลิน หรือแบบวิธีที่ สอง เราอยากแชร์ให้คนอื่นรู้ เราก็มาสร้างเพลย์ลิสต์เป็นของตัวเองนะครับ ก็มีอยู่ สอง แบบ สอง วิธีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง Pnot Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ